สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาใน แรนดอมในหัวข้อเสน่ห์ความมีเสน่ห์ของคุณไปกระตุ้นอารมณ์ของเขา ทำให้เขาเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกไม่ได้ มา <laughs> แม่หมอก็ มาดูว่าไพ่จะออกมาในทิศทางใดนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นขอดูตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ในช่วงที่อึดอัดอยู่ในช่วงที่ไม่ได้เป็นอิสระสักเท่าไหร่ทั้งที่คุณเป็นคนที่มีบทบาทในบทบาทที่เรียกว่าเข้าใจชีวิตเข้าใจได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมามากมายมีความหนักแน่นแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ถูกปลดปล่อยไม่ได้ถูกปลดปล่อยในบทบาทที่เป็นอิสระยังมีความห่วงใยยังมีความห่วงใยมีความกังวลมีภาระมีบางอย่างทั้งที่คุณอาจจะนั่งอยู่บัลลังก์ที่เรียกว่าเพียบพร้อมนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มีความสุขที่สุดแต่คุณเหมือนจิตภายในข้างในของคุณนะคะเหมือนคุณไม่ได้รับอิสระเหมือนคุณยังขาดอะไรบางอย่างขาดสีสันของชีวิตก็ได้เพราะอะไรจริงๆแล้วไพ่สายรุ้งจะกลับหัวจะขึ้นแบบนี้แต่พอตั้งมาแบบนี้ก็อยู่ในบทบาทที่เรียกว่าเหมือนคุณขาดสีสันของชีวิตขาดบางอย่างกับชีวิตทั้งที่คุณก็พยายามที่จะ balance ตัวเองให้อยู่ในบทบาทที่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างคุณต้องการความเป็นธรรมบางอย่างที่ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคืออะไรคะ อาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนที่เคยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับใครหลายๆคนคุณเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะเป็นคนที่แบ่งปันเป็นคนที่มอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กับใครหลายๆคนเป็นคนที่ให้ใจคนด้วยเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่เรียกว่าจริงใจมากๆแต่ทุกครั้งที่คุณปฏิบัติแบบนั้นสื่อสารแบบนั้นออกไปคุณมักจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้มักจะถูกมองว่าเป็นคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือมักจะถูกมองในบทบาทที่ไปในทิศทางที่เป็นแง่ลบในสายตาของใครหลายๆคนจนก่อเกิดทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายจบกับสถานการณ์สิ่งนี้คุณอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าก็ในเมื่อคุณทำดีที่สุดแล้วบทบาทที่ทุกคนที่มองคุณรอบนอกทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่เป็นตัวเองรู้สึกไม่ได้รับในบทบาทที่คุณควรจะสมควรที่จะได้รับคุณก็เลยจบในบทบาทด้วยการที่ให้ความเป็นธรรมกับตัวเองคุณจะไม่ฝืนอะไรในบทบาทที่เรียกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอีกต่อไปหรือสิ่งที่คุณชอบคุณจะมีบรรทัดฐานให้ชัดเจนในบทบาทที่เรียกว่าถ้าคุณให้สิ่งนั้นไปแล้วหรือถ้าใครจะหยิบยื่นสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยความเจ้าเล่ห์คุณจะตัดบุคคลเหล่านั้นออกไปนะคะนี่คือตัวตนโอ้โหใจร้อนด้วยนะช่วงนี้ของคุณฟาดฟันอย่างเดียวเลยค่ะคุณเป็นคนที่เด็ดขาดขึ้นในบทบาทที่เรียกว่า ตัดปัญหาความอึดอัดของตัวเองออกไปเติมเต็มสิ่งที่ดีให้กับตัวเองจริงๆค่ะในบทบาทนี้แม่หมอก็เห็นด้วยนะคะในสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงเราไม่จำเป็นต้องทนในบทบาทที่เรียกว่าการเป็นคนดีก็ใช่แต่เราก็ต้องเอาความสุขของตัวเองด้วยนะคะคุณอยากจะเป็นแบบไหนในทิศทางที่ทำให้คุณมีความสุขอยากจะแต่งตัวอยากจะทำอะไรที่ไม่ไปเบียดเบียนใครจงทำเถอะค่ะการเดินทางธรรมและทางโลกจะทำให้คุณได้รับอิสระแต่ถ้าคุณกดดันตัวเองในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ฝืนความรู้สึกฝืนจิตวิญญาณของคุณแล้วแล้วก็คุณจะไม่มีความสุขแล้วคุณแทนที่ชีวิตคุณจะเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นจะก่อเกิดเป็นปมให้กับคุณนะคะเพื่อนๆซึ่งแม่หมอเห็นด้วยในการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานค่ะมาเรามาเข้าตามหัวข้อนะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะไปกระตุ้น อารมณ์ของเขา <laughs> แม่ เพื่อนๆขอหัวข้อแบบนี้แม่หมอมาแม่หมอก็ไม่ค่อยจะแหม แต่จะทำให้ค่ะมาความมีเสน่ห์ของคุณคืออะไรเรามาดูก่อนว่าความมีเสน่ห์ของคุณคืออะไรคะ ความหนักแน่น ความนิ่งโอ้โห หาใครแบบคุณไม่ได้แล้วบนโลกนี้ ความมีเสน่ห์ของคุณมีทั้งความหนักแน่นมีทั้งความหนักแน่นมีทั้งความนิ่งความนิ่งความเฉลียวฉลาดเป็นทั้งร่มโพล่มไทรเป็นทั้งที่พักใจให้กับใครหลายๆคนไม่น่าละเมื่อกี้พลังงานของคุณถึงอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าเหนื่อย เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีเลิศดีมากเป็นคนที่ให้ทั้งคำปรึกษาเป็นทุกอย่างให้กับใครหลายๆคนคือล้อมรวมเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเป็นเสน่ห์ที่ลึกลับเป็นเสน่ห์ที่หาที่ใดไม่ได้มีทั้งความจริงใจมีทั้งความนิ่งมีทั้งความฉลาดมีทั้งพลังงานของผู้เป็นอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นไว้ใจได้ นี่คือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะแล้วในสายตาของเพศตรงข้ามอะความมีเสน่ห์ของคุณ โอ้โห กว้างขวางมากบรรยายไม่ถูก ความมีเสน่ห์ของคุณบรรยายไม่ถูกเลยค่ะคือกว้างขวางหาได้ทุกคือคนแบบคุณหาไม่ได้อีกแล้วมีทุกมุมมีทุกมุมตั้งแต่ ร่างกายของคุณนะคะทุก โอโนทุกอย่างของคุณล้วนแล้วแต่เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดล้วนแล้วแต่เป็นเสน่ห์ที่ให้ใครหลายๆคนก็อยากจะครอบครองแค่ได้สัมผัสผิวแค่ได้เดินผ่านเขาก็ยังดีใจแล้วค่ะเพราะอะไรคุณเหมือนคนที่มีอำนาจมีพลังงานลึกลับมีพลังงานดึงดูดมีพลังงานที่ทำให้ใครหลายๆคนนะคะหลงไหลในความเป็นคุณในบทบาทที่บรรยายไม่ถูก คำว่าลูกโลกคำว่ากว้างขวางก็คือเป็นคนที่สามารถที่มีเสน่ห์ได้ทุกช่วงจังหวะเดินเหินแม้แต่หายใจคุณยังมีเสน่ห์เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้แม่หมอว่าแล้วเพราะอะไร คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส คุณเป็นคนที่มีพลังงานลึกลับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานลึกลับการสื่อสารการพูดการเจรจา ทุกอย่างที่เป็นคุณที่คุณแสดงออกไปที่เป็นคุณจากจิตข้างในของคุณนะคะทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะมองแบบลุ่มหลง มองแบบหลงไหล มองแบบโอ้โห เหมือนมีบางอย่างที่คุณปิดบังเขาเหมือนมีบางอย่างที่ถ้ามองอีกทีนึงเหมือนคุณเป็นคนที่ทำอะไรลับๆล่อๆแต่ก็ดึงดูดด้วยพลังงานเสน่หาทำให้เขาอยากค้นหาทำให้เขาเลยอยากรู้จักทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเปรียบเป็นหนังสือก็คือหนังสือเล่มนี้อ่านเท่าไหร่ก็อ่านไม่แตกฉานสักทีอ่านเท่าไหร่ก็ยังวนแล้ววนอีกคือยิ่งอ่านยิ่งได้สิ่งที่ดีๆ ยิ่งอ่านยิ่งมีพลังงานที่เรียกว่าน่าหลงไหลแล้วที่สำคัญความนิ่งของคุณก่อเกิดพลังงานที่ทำให้เขาเดาทางยาก เมื่อไหร่ที่คุณนิ่งยิ่งก่อเกิดความมีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลแล้วที่สำคัญคุณเป็นคนที่เอาคนอยู่ทุกสถานการณ์ เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะ แต่พอคุณได้ดูแลใครหรือเอาอกเอาใจใคร หรือได้มอบสิ่งที่ดีๆ ให้กับใครแล้ว ไม่มีใครที่จะปฏิเสธคุณได้หรอกค่ะ ต่อให้บุคคลท่านนั้นจะเป็นคนที่รับถ้วยจากใครยากมาก เป็นคนที่ปฏิเสธกับคนยาก เป็นคนที่เข้ากับคนยาก พอมาเจอพลังงานของคุณอ่อนละทวยเลยค่ะ อ่อนละทวยแล้วสิ่งใดในตัวคุณในการกระทำที่ทำให้เขาเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไม่ได้ The Empress คุณเป็นนางในฝัน คุณเป็นเทพบุตรในฝัน คุณเป็นนางฟ้าในฝันของเขาเลยค่ะ เขาฝันอยากได้เหมือนคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความน่าเบื่อ ผู้ชายที่ไม่มีความน่าเบื่อ เป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีความลึกลับไม่ว่าจะย่างก้าวขยับเขยื้อนหรืออะไรในตัวตนของคุณคือความมีเสน่ห์ที่เขาใฝ่ฝันที่เขาหลงไหลที่เขาปรารถนามาเนิ่นนาน อยากครองคู่อยากได้คนแบบนี้ อยากมีคนแบบนี้ อยากได้สิ่งสิ่งนี้เพราะเขาคิดว่าสิ่งนี้มีหนึ่งเดียวในโลก อยากได้แบบคุณอยากเป็นอยากให้ใครอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ไปกระตุ้นให้เขานะคะหลงไหลหลงอยู่แต่กับความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ โอ้โหแล้วเรามาดูกันค่ะ สิ่งที่เขาจินตนาการถึงคุณนะคะ สิ่งที่เขาจินตนาการถึงคุณ เมื่อเขาลุ่มหลงเสน่ห์ของคุณนะคะ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้เพ้อฝัน สวดมนต์ภาวนาข่มจิตข่มใจเลยค่ะ เขาเข้าใกล้คุณไม่ได้เลยค่ะ เมื่อเขาเข้าใกล้คุณเขาจะเกิดอาการร้อนรุ่ม เขาจะเกิดอาการที่เหมือนคนมีบาดแผลเต็มตัว เหมือนคนโหยหา เหมือนคนต้องการครองคู่ต้องการครอบครอง คือเหมือนคนที่เหมือนลุ่มหลงเวทมนต์คาถา คือเขาจินตนาการว่าถ้าเขาได้ครองคู่กับคุณนะคะ โอ้โห เขาจะหลงคุณ เขาจะอยู่กับคุณโดยที่ชนิดที่เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นบทบาทที่ไม่ยอมทำอะไรที่ผิดศีลธรรมกับคุณอย่างแน่นอน เขาจะไม่ทำให้ชีวิตของคุณและเขาเบื่อเลยค่ะ เขาจะทำให้คุณตื่นเต้นอยู่เสมอ เขาจะรักษาคุณไว้อย่างดีเลย โอ้โห เขาจินตนาการในบทบาทที่เรียกว่าจะดูแล โอ้โห จะเอาอกเอาใจ แล้วที่สำคัญเขาจะทำให้ใครหลาย ๆ คนอิจฉาคุณในบทบาทที่เรียกว่า เมื่อเขาได้ครอบครองคุณ เขาจะปฏิบัติกับคุณนะคะ